นะโม สวัสดีพี่น้องนะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ครับเมื่อนี้นะโมสิเม็ดหยังครับ
จะมาถ่ายคลิปล้างรถให้พี่น้องดูครับ
เบยล้างเป็นบ่ครับเนี่ย
ล้างเป็นครับ
โอเคครับงั้นไปชมกันเลยครับ
งั้นไปชมกันเลยครับ
โอเคครับ ไปเบิ่งกันล้างรถถูกวิธีของน้องนะโมครับอ้าวนะโมใส่น้ำยาก่อนนี่น้ำยาเนี่ย น้ำยา สาธิตให้พี่น้องเบิ่งดูค่อยๆเทนะครับเด้อ ว้าวมันหลายแล้ว อ้าวคนๆก่อนบัดนี้คนก่อน คนเห็นเป็นฟองไหมครับ ครับ เอาคนโอ้ได้กินแห้งยอดอีพี่น้องเอ้ยเอา โอ้ เป็นฟองไป โอ้เป็นฟองแล้ว อ้าวอันดับต่อไปก็ฉีดรถฉีดรถครับฉีดน้ำใส่รถ นะพี่น้องเด้อมาเบิ่งการสาธิต ล้างรถของเพิ่นครับ โอ้ได้กินแห้งยอดนี่เด้อพี่น้องเด้อ เอาล้างดูดิเอาพอจิเบิ่ง เอา อ้าวแล้วก็ไปเอา ไอ้ฟองน้ำมาบาทเนี่ย <laughs> ฟองน้ำมาครับ พูดฟองน้ำพี่น้อง ไปลูบให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ยพูดอะค่าขนาดเลย เอา ถูไปทั่วครับปีนพร้อมปีนพร้อมปีนเบ้งถงน้อยน่ะเห็นได้วิธีปีนเบิ่งพี่น้องเบิ่งวิธีปีน โอ้ยผลเชี่ยวชาญขนาดเลยผล โอ้ เอาฉีดบานเนี่ยรูปแล้วก็ฉีด เอิ้นพี่น้องเบิ่งได้ไหมล่ะ นี่คือวิธีล้างรถที่ถูกวิธีเด้อครับ
นี่คือ วิธีล้างรถครับ
โอ้ <laughs> อีหยัง เอาล้างไป เอาล้างไป เอาไปขัดล้อน้ำมันล่อ เอาฟองน้ำไป ไป ขัดล้อ โอ้ยคุณพี่น้องกินแห้งบนรถบริล่างโดนเติมแล้วเอาพอฉีดน้ำไหม เอาล้างให้มันสะอาดล้อมันน่ะ เอาล้าง เอิ้นพี่น้องเบิ่งนั่นได้ไหมล่ะเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
มึงนะครับพี่น้อง
ทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่ทาง
เบิ่งด้วยครับพี่น้อง
กล้องอยู่ทางไหนกล้องอยู่ทางนี้
เบิ่งดูครับพี่น้อง
นี่คือการล้างรถที่ถูกวิธีครับ
นี่คือล้างรถที่ถูกวิธีครับ
บอกยังบ่ท่องอยู่ มันนี่วันหยุดพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นมาล้างรถ ซอย บ่มีเวียก เอา ล้างเพราะซำนี้ล่ะสะอาดแล้วล่ะ บอกพี่น้องก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาดีๆล้างรถก่อนครับ
ล้างรถก่อนครับ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
จะเบิ่งกล้องแต่จะมาเบิ่งพ่อยังไงเอาบ่ไหมบอกที่พ่อ
แล้วพบกันใหม่นะครับ
ครับนะโมลองล้างรถก่อนเด้อครับ
นะโมล้างรถก่อนนะครับ
บายบายเลยเบ้อ
บ๊ายบายจ้าโบ
เจอกันใหม่คลิปหน้าละเบ้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าโบ
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ